สวัสดีครับ สวัสดีสวิดัตพี่น้องสุขุมสุขคนครับพอกันทั้งช่องฮอดีและพนมเชียวครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อัปเดตสถานการณ์สดๆร้อนๆให้พี่น้องในเบื้องในชมครับ โอ้คือโฮมดีแต่ว่าหลังเวทีไหมคุณพ่อผมแปมมาอยู่นี่แล้วไหมอืมน้องปายทำอะไรเหรอสวัสดีครับอ๋อโอเคครับ ได้การเลย ไม่ร้อนหรอกไม่ร้อนชิวๆเย็นๆ อะไรอ่ะครับผม
ไปหานะ
เพิ่นย่านเพิ่นบ่งามบู๊ยเอาหมกละเป็นจังได๋คือกินข้าวแซ่บสิเฮ็งไดโอ้ <laughs> มาแต่กินหยัง โอ้ตำหุ่งพะนะอืมเรียบร้อยแล้วอยู่ไสน้อหมองผู้ขานะพี่น้องเอ้ยหมองผู้ขาอยู่ไสเนาะพุ่นน่ะทางครัวเฮากำลังแซ่บกำลังนัว อาหารที่อร่อยก็คืออาหารอยู่ที่ครัวเรานี่เองนะฮะ ผู้ใดอยากหยังกินหยังกะอยู่ครัวนี่นะครับตั้งแต่ผู้ตำนะพี่น้องครับเสียหายเนาะ
ฟ้าสีดาวออกโทรศัพท์
แต่ไม่เด็กแหลกเนี่ยโอ๊ย
อืมก็ว่าให้กันเลย
มันจังได้ย
โอ้ยโทรศัพท์กับโทรศัพท์โทรศัพท์
ยำยำจะพี่กันลงไป
อ๋อ
ยำเป็นเม็ดมันต้องตำ
เงยหน้าเห็นเขาก่อนกำลังสิอาปาก
พี่จะสิปาดีนะ
กำลังติดปล่อยแล้วหัน
<laughs>
พี่คนนี้ได้
ขยะแม่ขยะ
อีหยัง
ที่แรกกูก็เห็นมันมือแล้วมันนั่นคือ
ไผมันสิเป็นอีหยัง
โอ๊ยภาพล่างหมดแล้วครับพี่น้อง
กูก็เลี้ยวมองอยู่กูก็ซ่อมมองอยู่มันยังมันยังที่แรก
โอ้
กระปู เออ
เอาโพหน้าเข้ามา
ที่แรกกูว่าแม่งอีเตา
โพหน้าเข้ามา
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องค่ะ
เออ อายแล้วบัดนี้พี่น้องอายกล้อง วันนี้นาแห้งมาถือกับวันนี้บัดที่นี่
เขียวนี่ค่ะ
เป็นหยัง
เอากระสีใส่นี่เนาะ
นั่ง
บ่เลี้ยวดอกบ่เลี้ยวดอก
อืมไม่ได้กินหรอก
โอ้ยมันจะต่ำต่อดอก
โคตรเอาไอายเป็นน้ำอายด้วยนี่ไอ้ป่ะ
บ่เหลียวแรง
บ่บ่
เอาผักขี้หมู
เป็นน้ำมันสาดนั่นสองอีตัวนั้น
พี่ทีพี่ทัน
เออ
ใส่ใจรายละเอียด
บิว
บ่ได้รายละเอียดค่ะสุข้าเว้ากันค่ะ
แม่เที่ยวขยะลง
ถ้าสูเว้ากับสี่ชั่วโมงเนี่ยต้องกูนั่งขาอยู่นี่
แม่ลูกสาวแม่ต้องทำใจ
ผู้ใดเห็นนี่
อยากแสบบ่ผงชูรสมีบ่
มึงกัดไว้ตีคือจังได
ใช้หลาย
บ่เข่า
ฟาดฟาดบักแตงกูเป็นกัดไว้
มีมันบ่เข่า
ใครเป็นผู้ฝันนี่
มีฟาดบักแตงกูเป็นกัดไทยไว้
ผู้ใดบ่ผู้ใดเป็นผู้ฝัน
มีมันบ่เข่า
เด้
เจ้าบ่ฝัน
แม่ค่ะ
มึงเอาเขียวหนามึงเห็นครับก็ยา
ร้านเอาผักขี้ริ้วมาจากปลูก
โอ้
ตากเอาแน่นั่น
มันสายไปแล้วล่ะ
มันตายแล้วตี
มันสายไปแล้ว อืม
โอ้
นี่ครับ
ตายแล้ว
เบิ่งน้องเขาฝัน
นี่ละเนาะกันมีกล่องมันต้องร่วงออกเลย
วิธีการฝันที่ถูกต้องนะครับผม
ว่าทันแล้วค่ะ ว่าถือค่ะ ตามกันยัง
เออเนาะฝันบักฮุงไหมฝันบักแตงเป็นฝันบักฮุง
ยกเข้าไปกินก็ไปอีหุ่น
ปานโห
ใส่ไป
ไอ้ฮื้อหนังอะ
ฟังกินเบิร์ด
อุ้ยอิหยังละลามกัน ที่วันเสร็จผงชูรสใส่ตกใจเบิด
เคยกินปลาแดกปลาหมึกบ่
มันเป็นสูตรลับค่ะ
บอกเคยเหรอเนาะ
ยายจืนเปิดออกแม่หัก
ตกใจเบิด
ถ้าปลาหมึกกับหมิ้นก็แห้งอยู่ซัวปลาแดกปลาหมึกเออ
ว่าซะ
แม่เอ้ยแต่กินเฉพาะตัวปลาหมึกกับพ่อแห้งเลยอย่าว่าไปเฮ็ดปลาแดกเถอะ
ซัวปลาแดกปลาหมึกสิว่าอันนั้นจุดสิ
ยายเปิดยายจืนเปิดอยู่เสียงอีสานหมูหากแตกเบิดวง ได้เห็นยังนี่แม่ยายจืนเอาปลาแดก
แดกปลาหมึกนี้เอามาได้ใส่นี่
อ่าตัวนี้เขาบอก ปลาแดกปลาหมึกปะนะ อุ้ยข้างหลังมีมีน้ำมีน้ำบ่อน้ำให้ดูสวยงามกรุบกริบนะครับทุกคน วิวแบบคลองน้ำธรรมชาติครับอุ้ย นี่ยังล่ะ หน้าเพิ่นตีให้ยังเด็ก พี่น้องครับผมหาหมองอยู่ผมบ่พอ อยู่ใส่เนาะบัดนี้นะ อ้าวยายไรนี่เอง มาเจอยายไรอีกนะครับทุกคนมันพากันเฮ็ดหยังบ่ได้ อ้าวท่านปล่อยอยู่เต็น ลาเห็นเต็นอ้ายบ่ ข้างหลังนี่บ่อ๋อไปไปชมจักบัตรกันนะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห มาแล้ว เสื้อน้องอุ๋งอิงนะครับล็อตนี้มาอีกแล้ว สวยๆเลยไปท่านกับท่านนะครับผม ขอบคุณนะ เต็นท์เฮาอยู่ทางนี้กัน วันนี้น้องมานะครับ อยู่ใส่ล่ะ คือบ่มีเต็นท์ข่อยอยู่หม้องใด นี่ออมแอมส้มปอกตัว บ่แม่นละมั้ง บ่แม่น ข้างหลังใดอีก เขาก็คือไก่มาอยู่หั่น ยังไม่ใช่นะครับทุกคน ยังบ่แม่นนะ นาซีแมนเต้นนี่เนาะ นาซีแมนเดานะครับเดาจำแถบนี่ได้กับสีฟ้านะ โอ้ เดาแม่นครับ เนี่ยครับ เต็นท์เฮาอยู่นี่ อยู่ข้างเต็นท์บอสด้วยครับเด้อ ข้างเครื่องปั่นไฟคือเก่า เครื่องปั่นไฟนะครับผมตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเต็นท์น้องเฮ้ย นางเอกตัวนี้ไหม เต็นท์น้อง ปอมแปมนะครับน้องแหบ อยู่ตรงนี้ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ไหม ถ่ายได้อยู่ โอเคหรือยังถ่ายแผ่นกล้องไปเลยได้ไหม ได้เนาะ เอาจากมุมบนลงไปแล้วก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ เออเห็นน้องแล้วเนาะพี่น้องครับน้องนอน เห็นแต่นิ้วมือนี่แหละ น้องนอนผมบกล้าทายน้องแล้ว ผมขออนุญาตแพทกล่องไล่นี่ก็แล้วกันเนาะ โอเคซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้านั่งเป็นใบครับถ่ายไปก็บ่มีประโยชน์ นี่ครับ ที่ฮอตดี้ทวีศักดิ์อยู่ตรงนี้ล้มลมพี่น้อง เนี่ยครับ ลมลม เรียบร้อยครับเป็นระเบียบเรียบร้อยปกติ โอเคงั้นเขาปิดเต็นท์ไปก่อน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งได้พี่น้องครับผมปิดเต็นท์ผมไปก่อน เดี๋ยวลมสีมาหอบนี้ อึ๊บอ้าวคือเฮ็ดบ่ได้แล้วบัด เอาไว้นี่ละ ไปเข้าไปที่นี่ไปเลาะต่อ น้องฮักแพงอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ อันนี้เต็นท์ใหญ่เต็นท์ไอ้ต้นครับ น่านมาแล้วรถตู้ห้องรถตู้พระเนาะ มาแล้ว นี่คือมันเท่ากับกินข้าวกินน้ำนะครับตอนนี้ จัดระเบียบเรียบร้อยเตรียมสิ่งเตรียมของ ลองตากผ้าตากแพร เรียบร้อยแม่โดมกะ บ่อึดแน่อยู่นะกินครับเดี๋ยวเขาจะมาขอกินน้ำเหล้าครับ โดมป๊อด โอ้ แต่มียังบ่แบ่งกันนะโอ้บาปเนาะ เพียครับ อีละเขาห่มลูกเขาห่มไปนั่งตากแดดเขาห่ม มันสีดำมันสีดำ โอ้ย ไปนั่งตากแดดได้เดี๋ยวนี้ เงือดไหล อ้าวพี่น้องเฮา ตอนนี้กะเตรียมตัว เรียบร้อย พอกันคลิปหน้าครับดีๆไม่แห้งลำด้วยถึงหวยรวยเบอร์สุขทุกคนครับสวัสดีครับ ไปห้องไปที่ไปเก็บของ ไปเก็บของมาลดกัน